ไลฟ์สดที่แดงเขาเข้าไปแก้เอา ใครแก้ไม่เป็นก็ตัวใครตัวมัน เขาสอนทุกคนแล้ว
เต็ม10โฆษณาปลาร้าเลยว่า1เต็ม10 ข้างบนโฆษณาปลาร้าอร่อยนัว1เต็ม10
ถูก ขออนุญาตทดสอบเสียงสักหนึ่งผลงานเพลง
ห้วยห้วยห้วยมันแทรกแซง
ยังไม่ได้เก็บเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรทัน เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวกินข้าวแดงด้วยกัน ในบ้านคงจะอิ่มนะครับ
มีหมีด้วย ว้าเธออยากเล่นหรอ ป้าสิเอาอันนี้มาลงนะมันเด็ก
ลาจังว่าเปิดผากา ลา จังว่าเปิดหากังเห็นตาฟังวังสามอง ละอายนั่นลอยยามแรงนอกยามบนผู้รถเอา ลาสางบ่ส่งความเมาแน่นอชายพอลูกรอ วังสมอสองเขาเคยอาบน้ำโอ้ยยามคำแม่นบ่มี เคยถูหลังให้พี่ เคยถูหลังให้พี่สบู่มือ มันจมหาย สองเขายังจะงมหาอยู่บอนวังสมอพุ่น เรือพอคนรถแค่กินแล้วบ่ เงียบมิด เอินหาพี่จนตะวันคำพลอยบ่ลอยขึ้น ผู้ให้เห็น น้อแฟนเออ คนงาม เออ
พ่อเออเหรอเสื้อเราบอก
วังสมอที่เราเคยกอดกันแน่นา ถ้อยคำว่าจาน้องเคยจำมาละคงไม่ให้เลือนนานกี่ปีกี่เดือนเป็นห่วงพี่จังเลยเราฟังสามอยังหายังรอวันที่มาพอวันคงเป็นจริง หากพี่ยังไม่ตายขอให้พี่ชายกูวังสามอน้องนี้ยังพอรอนึกว่าดวงใจมีใครแอบอิงยังรักพี่จริงถึงพี่จะไปอยู่ในก็ตามไม่มาอาบน้ำที่วังสมอน้องรอเหมือนเดิม แม่พี่จะบอกมาหาน้องหาน้องเจ้ามาฟังท้องแล้วจังสิหาพระวีระคุณไม่ห่างให้เหงาหาว่าเจ้าไปอยู่ใช้วันหาว่าเจ้าไปอยู่ใช้วันมีเมียทางกันบอกมาเยี่ยมน้องจนไปมองละบ่เยี่ยมมาพอห้าเมื่อกระดอแรงเศร้าบ่เฮ ตกนอนใจเย็นๆนอนได้ละลินวังสามอฟังเราเคยแค่พอแต่บัดนี้ไม่มีแม่เงา น้องอยากมาเผาที่ก่อสอแต่พันสบู่ไม่มียอดชูเขาก็มาตายเสียดายไปจังเลย แกพี่จ๋าวังสมอยังรอคุณพี่เห็นแม่กะมีมันพอละกันจากตอนนั้นตาฟังรีบน้องจากต ตาฟังได้มองสายตามองมองกันทางมันสูงยิ่งสายตาซิงเอ็มมันทำเป็นสัตว์บางอย่างรักซึ่งคือดาวดังคนสัตว์บักล้นยังบ่อกหักสัตว์บักล้นยังบ่อกหักมันบ่คือความรักที่นั่งกับอายหักหลายมาหักเป็นกระจอย
แกงยอดมะพร้าว อ้าวบิสแกรน คิดก่อนแล้วคิดก่อนแล้ว ไม่กลัวลมหนาวเลยอ่ะ มิสแกรนด์จำปาดงไม่กลัวลมหนาว เห็นบอกว่ามีแกงยอดมะพร้าว อ้าว ใคร นี่ไงจำได้ว่าปีที่แล้วมาเล่นแล้วนี่ของน้อยเนี่ย ของเล่นเนี่ย นี่ไงของเล่นอยู่ตรงนี้ เรา กินไม่ได้เลย
เดี๋ยวข้าวมาเลยปุ๊เอามาใส่
ชูชูชู สำหรับช่วงนี้นะคะทีมงานของเราก็พร้อมทำการแสดงนะคะกำหนดอยู่ที่1 ทุ่มตรงกันแล้วกันนะคะจอดที่เที่ยงคืนหรือว่า6 ทุ่มโดยประมาณกันแล้วกันนะคะ สำหรับช่วงนี้ทีมงานของเราก็ จะทำการแสดงกันไปก่อนนะคะรอทางด้านคุณพี่ผู้ใหญ่นะคะคุณพี่ท่านผู้นำทุกท่านกันแล้วกันนะคะช่วงนี้ขออนุญาตส่งมอบผลงานเพลงช้าๆกันไปก่อนกันแล้วกันนะคะอาจารย์คะสำหรับช่วงนี้ขออนุญาตส่งมอบผลงานเพลงช้าๆ เทสเสียงมาอาจารย์ฮักไอ้หลายตายกระซาง เอาเกินซะก่อนเด้อ ขอบพระคุณสำหรับนะคะทางด้านอาหารจากทีมงานแม่ครัวกันแล้วกันนะคะ
ไม่เยอะ เด็กๆอนุบาลกินได้ ไม่กิน
หากอายหลาย หวังสิมา ตายนะ จะหนีพ่อแม่ มา
สวัสดีค่ะ มีเสียงไหมคะ
หอบเอาผ้า บ้าน พี่ บัดได้กันมากะตีบ้านน้องเดาบ่ดี พี่สิตีและขาทางน้องบ่เบิ่ง สาวบ่ คิดเบิ่งครั้ง คราวหักคอถนอมกันแน่นอน พี่ยังพันอา สามา สิตายแทนใด ฉันตัดใจมาน้ำอายหวังเอาฉันเป็นที่เธอ คิดบางเดียวบ่อาย ยามเสียหาย ว่าได้ หากอายหลายตายก็สร้างกันแล้วกันค่ะหนึ่งผลงานเพลงตามคำขอกันแล้วกันนะคะแล้วค่อยบอกสำหรับท่านใดผลงานเพลงชาซากันแล้วกันนะคะ หนีจากพ่อแม่มาวังใต้น้ำตาพึ่งพาพี่ชาย อายแสนอายก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน